เดือนมกราอย่าให้ชนกับท่านนายกแอดเด้อ ท่านนายกแอดนี่จองกรรมการจองเวทีแล้ว 13 มกราคมนะครับ ส่วนท่านทนายธนรินทร์นะครับ29ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลดินแดงครับเดือนธันวาคมนะครับก่อนจะ เข้าสู่ปีใหม่นะครับ ทราบข่าวว่าจัดใหญ่ครับ แดงในเพชรบางปอนนะครับนี่จากอำเภอดอนคูนนะครับ สอบอยู่ที่ค่าย19มังกรครับนี่ของ สารวัตรเดช ส่วนมุมน้ำเงินในกิฟซ่านะครับจากโรงเรียนเบญจลักษ์พิทยานะครับนี่ทีมงานของ อาจารย์บัญชาสุขไกรครับ ทีมงานวีวอเพชรชนจันทร์ ทำเงินนี้มาเข้าเวรแทนนะครับคู่นี้ 4,000 นะครับ ทีมงานเชิญมงคลครับมารับคืน300ครับ ป๋าหลงเบิกได้ 5,000 ครับ300เมียไม่ให้ คู่ที่5ยกนะครับ 4,000 ครับ แดงนี่มีเสือใหญ่ครับ มาค่อยๆประค่อยๆพรม คนเฮานี่มันมีแนวมักบ่คือกันเนาะ คนเฮามันมักบ่คือกัน เสือใหญ่ได้ สร้างมวยหญิงนี่ก็ถือว่ามีความสุขครับ ส่วนน้ำเงินนี่อาจารย์บัญชาครับ ทีมงาน โรงเรียนเบญจลักษ์ พิทยาครับ มาเป่าคาถาให้กับกิฟซ่า มาดูครับอาจารย์ชัยวิวัฒน์สับมือ ยกที่1ครับคนที่5ยกเลยครับ แดงนี่เพชรบางปอนนะครับ น้ำเงินนี่กิฟซ่า เอามาดูคาถาของ เสือใหญ่ครับ เสือใหญ่นี่แก สร้างมวยชายมาเยอะครับหนี้สินก็เยอะครับ พอช่วงหลังๆนี่มาสร้างมวยหญิงครับหนี้สินค่อยๆเบาลงครับ ถือว่าเป็นการถูกโฉลกกับมวยหญิงเลยครับ อ้าวเพชรปังปอนนะครับ ยกแรกครับยกแรกอ้าวนี่ครับนี่ครับ มาพยายามสาวหมัด 1-2 นะครับ นี่ยกแรกครับ กิบซายังเฉยครับ ดูครับ กิบซาวางแข้งนี่แก มานานๆออกครับมีลูกเน้นครับ ขวาของกิบซ่านะครับ ยกแรกครับ คู่ต่อไปนี่ เริ่มจะสัมผัสนะครับนี่คู่ต่อไปนะครับ หมดยกแรกนะครับคู่ต่อไปนี่จะเป็น พลอยทองคำกับดาวจรัสนะครับหลังนั้นนี่จะเป็นเชิดมงคลกับอนันตชัยนะครับ 10,000 นะครับส่วนคู่เอกนี่ เราจะตัดให้เป็น เวลา6 ทุ่มนะครับ แจ้งถึงเสี่ยวินนะครับโปรโมเตอร์วินหยัด ทีมงานลุงตะวันนะครับแล้วก็ทีมงานธนูเงินนะครับ6 ทุ่มตรงนะครับคู่เอกนะครับ ตอนนี้5 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่ย้ำเลยนะ คู่ต่อไปนี่ รอเลยนะครับ หลังจากนั้นเชิดมงคลกับอนันตชัยลงตัวที่ 10,000 นะครับ ส่วนคู่เอกนี่6 ทุ่มตรงนะครับ ถ้า6 ทุ่มนี่เราจะตัดเข้าสู่คู่เอกทันทีนะครับ ลุงตะวันแจ้งมาที่ 5,000 นะครับอ้าวทีมงาน ธนูเงินรับทราบ อ้าวยก2ครับคู่นี้5 ยกครับ แดงในเพชรบางปอนน้ำเงินนี่กิฟซ่าครับ เอาเลยครับกิบซ่าวางแข้งขวาครับ ดูในครับ ดูในครับ เอาให้มีเสียงเชียร์ครับ 4,000 ครับคู่นี้ครับไปกลับ โอ้แข้งขวาครับ กิบซ่า วันนี้มา เป็นมวยแทนนะครับ แต่ว่าทาง ทีมงานอาจารย์บัญชาครับ นี่ทีมงานวีวอเพชรชนจันทร์ไม่ต้องห่วงนะครับ ซ้อมอยู่ตลอดนะครับ แดงนี่เพชรปังปอนนะครับ กิบซ่านี่น้ำเงินครับนนคูณกับเบญจลักษณ์4,000 ครับ หมดยกที่2นะครับ ขอบคุณค่ายมวยสิทธิผู้ใหญ่แนนครับขอบคุณท่านผู้ช่วยสิรินันทสังนะครับนันทสิงห์ครับ นี่จาก บ้านกันทกนะครับค่ายมวยวันดีเกษตร ขอบคุณค่ายมวยสหโชคกรุ๊ป ค่ายมวยวีรยุทธ์ฟาร์ม ค่ายมวยสิทธิ์เจ๊คิมนะครับค่ายมวยสิทธิ์เสียสง ค่ายมวยพอพิมพ์เพชร นี่ขอบคุณทีมงาน วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ ทีมงานเสียก๊อฟพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัย ขอบคุณเสนเดชคุกขันนะครับฟ้าประธานวงมหาสว่างภพนะครับ ขอบคุณอาจารย์อิทธิศักดิ์พรหมพัก ขอบคุณทนายธนรินทร์พงเพชรนะครับประธานชมรมมวยไทย ลูกหลานในขนมต้มนะครับแล้วก็เป็น รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดินแดงด้วยนะครับขอบคุณ วีวอพฤกษานะครับ ขอบคุณปาหลงทุ่งขนวนนะครับเสียกรน้องแปน ขอบคุณทนายตุ๋ยนะครับวีรศักดิ์คณานิต ศรีกรุงมอเตอร์นี่ขอบคุณเสียวินยอดมวยสยามนะครับขอบคุณท่าน ธนวัฒน์อภัยศิลานะครับนี่ประธานเปิดการแข่งขันใน ยกที่3นะครับ ยกที่3ครับ มาดูยก3นะครับขอบคุณท่าน ผู้กองพรมงคลนะครับ อ้าว ยก3คู่ที่5ยกนะครับ เรายังไม่เห็นในนะครับ นี่ยังสาดแค่โอ้นี่ครับ โอ้กิบซ่าครับ เอาดูในครับเพชรปังปอนแดงกิบซ่าน้ำเงินครับ นี่ครับพระจันทร์ฉายนะครับ พระจันทร์ฉายในบอลลุ้นครับ แดงเพชรปังปอนนะครับน้ำเงินนี่กิบซ่าครับ เอา โอ้ยโดนหมัดโดนหมัดครับเพชรปังปอนนี่แกมีหมัดครับ ทำเอานี่เสียงเชียร์ดีดังเลยทีเดียวนะครับหมัดของเพชรปังปอนนะครับ วันนี้แกมานิ่งครับกิบซ่า เอาหมัดครับนี่ครับ โอ้ตามด้วยแข้งครับมาแล้วครับ โอ้คืน โอ้ ไม่ต้องฝากอะไรครับ คืนกันทันควันนะครับคู่นี้ครับ คนละแข้งก่อนจาก ก็ย้ำนะครับนี่ท่านธนวัฒน์อภัยศิลานะครับกระซิบ อีกรอบหนึ่งนะครับท่านที่มีอายุ ครบ60 ปีนะครับ วันที่ 4 พฤศจิกายนที่ตำแยนะครับ นำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ30 ท่านแรกรับเสื้อ1ตัวนะครับ วันนั้นท่านให้การสนับสนุนนอกจากจะ มอบเสื้อนะครับให้กับผู้ที่ซื้อบัตร30 ท่านแรกนะครับ เราก็ต้องดูตั้งแต่คู่แรกนะครับเพราะว่าทางอาจารย์เน่งนี่กำชับมานะครับ คู่แรกนี่เปิดหัวเพชรเนวินเมฆดำมวยไทยนะครับจะเจอกับพยัคฆ์มงคล สิทธิ์ปอน้ำนะครับ นี่แชมป์หมัดหมาดครับ เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยนะครับ จะเจอกับพยัคฆ์มงคลนะครับไอ้เจ้าเพชรเนวิน 4 พฤศจิกายนนะครับครอบครัวสันติสุรินทร์ให้การสนับสนุนนะครับ ยก 4 ครับ แดงเพชรบางปอนน้ำเงินกิฟซ่าครับ ยกนี้ไม่ถอยแล้วครับเพชรบางปอนครับ โอ้ครับหมัด อ้าวโดนนับซะแล้วครับเพชรบางปอนครับ อ้าว โอ้เล่นมาอยู่ดีๆครับ โดนนับซะแล้วครับ อ้าว ดูครับกิฟซ่าวันนี้แกชกละเอียดครับ โอ้ย เอาแล้วครับ ดูครับกิฟซ่า ตึง ตึง จบยก 4นะครับทางด้านของ มุมน้ำเงินนะครับกิบซ่าโรงเรียนเบญจลักษ์ พิทยานะครับทีมงานทนายตุ๋ยครับ ทีมงานอาจารย์บัญชาสุขกายครับ มีเสี่ยววีครับ